แต่หลังจากนั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดราม่าสุดๆเกมนี้ครับโอ้โหมามันกันในช่วงท้ายครับจังหวะเปิดเข้าไปตรงนี้ครับเปิดดีครับรออะไรล่ะครับพอเปิดเสร็จแล้วโรนัลโดโถมมงครับนึกว่าเข้านี่ยกมือเตรียมเฮเตรียมเฮนะครับโอ้โหมงชนเสาชนเสาไม่พอกระเด้งกระดอนมาเข้าโจต้าโจต้ามงซ้ำเข้าไปแล้ว แล้วมันมีดราม่าซ้อนดราม่าและนาทีบาปนะครับสุดท้ายครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาคุยกันหลังเกมนะครับฟุตบอลยูโรนะครับ2024ครับโรนัลโด้ครับประเดิมสนามนะครับในการลงให้กับโปรตุเกสต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นยอดมนุษย์จริงๆนะฮะคือเล่นมานี่โอ้โหเป็นตำนานนะหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับเช่นเดียวกับเปเป้นะครับเปเป้นี่ก็อายุมากที่สุดแล้วนะครับในการลงสนามเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันหลังเกมหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับแต่มีสถิติขึ้นมาโชว์ให้เห็นกันก่อนเลยก่อนเกมว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนเกมที่จะลงไปเนี่ยนะครับทางออปตาโจก็เป็นการที่สะสมสถิตินะครับออปตาเนี่ยเขาก็ดูมาว่า6ครั้งนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจะกลายเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมใน6ครั้งของยูโรแชมเปี้ยนชิพรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับ2004 2008 2012 2016 2020 2024 โอ้โห เยอะไหมสุดยอดนะโคตรเยอะเลยนะครับมนุษย์นี่ต้องบอกว่ามนุษย์อย่างโรนัลโดนี่หายากเหลือเกินนะครับอีกคนนึงครับก็เพื่อนแกนะครับเป็นพี่แล้วนะฮะเพราะนี่แก่กว่าเปเป้อายุ41 113 วันก็ยังเล่นอยู่เลยนะครับบ้าเหลือเกินขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ39 ปีกับ134 วันต่างกันอยู่นะแต่เปเป้เล่นได้นะ เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นให้กับ โปรตุเกสนะครับและออกสตาร์ท นี่คือ2นักเตะอายุที่มากที่สุดนะครับในผู้เล่น outfield ในยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพโอ้โหต้องบอกว่าเป็น senior สุดๆเลยนะครับยอมกันไปเถอะนะ นะฮะอ่ะมาดูตัวจริงกันหน่อยนะครับนี่ครับ line up ตัวจริงของโปรตุเกสทุกคนชอบหรือไม่ยังไงฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดียโก้คอสตานะครับผู้รักษาประตูที่ผมเคย preview ไปว่าลงแน่ลงจริงครับรูเบนดีอาร์สครับมาในระบบ3-5-2นะครับก็จริงๆแล้วก็ปรับหมุนกันไปนะฮะ เปเป้ยืนไว้ตัว sweeper นะครับมีคนเก็บให้อยู่แล้วไงมีดาโลด้วยนะครับมีทั้งรูเบนดีอาร์สนะครับนูโน่เมนเดสครับวิตินยาบรูโน่เฟร์นันเดสแบร์นาโดซิลวาแล้วก็เจ้ากาเซโล รวมไปถึงราฟาเอล เลอาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับนี่คือฝั่งของโปรตุเกสขณะที่ฝั่งของเช็คเนี่ยนะครับจะมีแพทริกชิกดาวซันโวร่วมคราวที่แล้วนะครับคุชค่านะฮะแล้วก็คูฟาลซูเซกนะครับ แต่ว่าที่เหลือก็จะประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เช็คนี่เขาจะมีสตาร์ของเขามายาวนาน <laughs> ก็คือคูฟาลซูเซกเนี่ยแล้วก็แพทริกชิกนะ นะครับ นี่ครับ line up มาถ้าจัดมาเป็น2ทีมแต่จริงๆแล้วในแผนผังอันนี้จัดมาเป็น 4-3-3 นะผมว่าน่าจะเป็น4มากกว่านะครับไม่น่าจะยืน3อยู่แล้วทางด้านของโปรตุเกสนะครับก็ตามนี้เอาหลายๆเว็บมาให้ดูนะครับ หัวหน้าโค้ชนะครับ Head Coach ก็คือโรเบโตมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเช็คเนี่ยเป็นอีวานฮาเซกนั่นเองครับอ่ะ คือต้องบอกว่า action ต่างๆในเกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปเป้นะครับในการลงสนามผมว่าก็ทำได้ดีนะลืมไปเลยว่าเฮ้ยอายุอานามแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเปเป้เนี่ยต้องบอกว่าลงสนามในสโมสรเนี่ยเยอะนะครับตอนนี้เล่นอยู่ปอร์โต้ขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอยู่กับอัลนาเซอร์นะครับแต่ว่าโอเคละมีสาย speed มาให้มาช่วยนะครับริมเส้นในเกมของพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะใช้ริมเส้นขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลอานะครับจากมิลานนะครับหรือว่าจะใช้บรูโน่ช่วยแบร์นาโดซิลวาก็หมุนกันไปครับเกมเริ่มต้นมาครับในนาทีที่8นะครับต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยก็ใช้ริมเส้นกดดันเลยครับเอาเลอาขึ้นมาเร็วจริงนะแต่เร็วแล้วมันยังป้ออย่างเดียวอะนะครับมันยังไม่เฉียบคมเท่าไหร่ในเกมแรกนะครับในช่วงต้นเกมด้วยนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ครับมาปุ๊บโยนมาให้กับโรนัลโดแล้วก็ โรนัลโดเนี่ย ถ้าใครได้ดูนะฮะ เขาจะไปรอหม่งอย่างเดียวเขาจะไปรออยู่ในกรอบอย่างเดียวคือหาสไตล์การเล่นที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับเพราะถ้าให้เหนื่อยมากวิ่งไม่ไหวเหมือนกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดก็เลยจำเป็นที่จะว่าได้บอล pass lay off แล้วก็เข้าไปข้างหน้าเพื่อไปทำประตูนะครับซึ่งก็ตามคอนเซปต์ทุกคนก็ต้องหยอดไปให้โรนัลโดก็ได้ขึ้นมงอยู่นะครับจังหวะนี้มงสวยอยู่นะ โดนไหล <laughs> เหมือนจะไม่เข้าทางนาทีที่8นะครับคือมงดีแต่มันยังไม่ดีมากนะครับหลังจากนั้นครับก็มาเป็นนาทีที่17นะครับนาทีที่17เจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ช่วงแรกมียิงอยู่ทีนั้นน่ะแล้วก็มาตรงเนี้ยนะครับนูโนเมนเดสไม่รู้แกไปโกรธใครมาอยู่ๆแกโหถอยมาไกลแกก็ยิงออกไปเองนะครับกล้องก็จับมาเลยนะจังหวะนี้ว่าโอ้โหตัดสินใจเขาเรียกว่ารีบร้อนเกินไป นะครับ หลังจากนั้นครับบรูโน่ครับมามีโอกาสยิงไกลนะครับผู้เล่นของเช็คเนี่ยไปตั้งรับตั้งโซนกันดูสิครับกองหลังมีกี่คนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 คน 8 9 10อย่าว่า 7 เลยครับเขาเล่น compact เห็นไหมฮะภาพนี้จะบอกได้เป็นอย่างดีเลยว่า10 คนของพวกเขาทุกคนและรวมประตูด้วยเป็น 11 อยู่ตรงบริเวณปากกรอบเขตโทษเขาไม่ปล่อยให้เล่นนะครับไม่ปล่อยให้เลี้ยงทะลุได้ไม่ปล่อยให้แทงทะลุได้ ยืนอยู่ตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยครบเลย มันจะเล่นยังไงไปยิงยังไงครับยืนอยู่ตรงนี้ทั้งเกมนะฮะ โอ้เหนื่อยครับแต่ว่าลูกนี้เซฟนะบรูโน่ต้องยิงไกลแล้วก็กระโดดปัดออกไปได้ super save ครับ super save ครับของผู้รักษาประตูของทางเช็คนะฮะเป็นสตาเน็กนะครับสตาเน็กนี่เล่นอยู่ที่สลาเวียปราก นะครับ แล้วก็ มานาทีที่32ตรงนี้สวยมากบรูโน่ แฟร์นันด์ครับจ่ายทะลุช่องให้กับโรนัลโดเขาไม่ได้ยืนมงอย่างเดียวแต่ว่าเขาจะรออยู่ในกรอบและเขาจะคอยวิ่งหาช่องและลูกนี้วิ่งหาช่องดีแต่ถ้าจับล้ำหน้าขึ้นมาผมว่าน่าจะล้ำนะ ผมว่าน่าจะล้ำต้องเช็คดูแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไงจังหวะพอมันไม่ได้เข้ามันก็เล่นต่อไปนะครับโรนัลโดดวลเดี่ยวเดี่ยวหน้าเข้าด้วยนะครับแต่จังหวะมันแตะปุ๊บแล้วผู้รักษาประตูออกมาดีนะครับโรนัลโดก็ยิงใช้ได้นะพยายามจะชิปเข้าเสา2เนี่ยครับพยายามจะชิปเข้าเสา2แต่ว่าโอเคแหละพอมันไม่ได้เข้าไปผู้รักษาประตูออกมาดีก็เป็นเซฟของประตูไปนะครับเนี่ยฮะติดมือ ครับก็ปัดออกไปแต่ว่าทำได้ดีครับโรนัลโดครับถึงตรงนี้ต้องบอกว่าชมเฮียกันนะ39แล้วก็ยังวิ่งหาช่องทะลุอะไรปื๊ดป๊าดอยู่เลยนะครับแล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกแกมาได้ยิงอีกทีนึงลูกนี้หน้าได้นะครับพลิกมาหมุนมาสวยเลยนะครับ45เป๊ะเลยนะครับหมุนมาแล้วตวัดยิงถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับโอ้โหลูกนี้ก็แอบ เสียวๆอยู่เกือบจะโดนนะ ขณะที่สถิติต่างๆนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยนะครับ total shot นะครับ9-1 ครับเยอะไหมล่ะครับ9-1 นะครับ shot off target 2-0 on target แค่3นะครับก็มี on target แค่3ครั้งนะครับ shot block 4นะครับช็อตในกรอบเนี่ย5ครั้งสังเกตได้เลยว่าเน้นในกรอบนะโปรตุเกสนะครับแล้วก็ passing 400 บ้าไปแล้ว400 ครึ่งเดียวนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งเช็ค140เปอร์เซ็นต์การส่งบอลตรง 90-70 นะครับโอ้โหถือว่าสถิติยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ accurate crossing 3 นะครับแล้วก็ 17% นั่นเองครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีกว่านะครับดูดีกว่าหมดเลยนะครับก็ต้องรอดูว่าครึ่งเวลาหลังไหวไหมเอาละครับและครึ่งหลังกลับมานะครับต้องบอกว่าโอ้โหก็ลุยหนักเลยคราวนี้โปรตุเกสนะครับโอ้โหมีสีสันเลยต้องบอกนะครับกลับมานี่ลุ้นเลยนะครับเหนียวบอกได้เลยว่าเหนียวโอ้โรนัลโดครับจังหวะนี้เนี่ยมีโอกาสได้ยิงฟรีคิกนะแต่ว่าระยะมันก็ค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะไม่ได้ไกลมากแล้วไม่ได้ใกล้เกินไปนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยยิงไม่ค่อยยังไม่คมเท่าไหร่นะครับยังไม่คมเท่าไหร่แต่ได้เสียวนะครับได้เสียวก็ยิงไปตรงกรอบเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรหลังจากนั้นอีก1นาทีนะครับ จังหวะการพาสซิ่งจังหวะนี้สวยเลยนะครับเป็นทางด้านของ โปรตุเกสเนี่ยทำเกมขึ้นมาแล้วก็หลุดมาที่แบร์นาร์โดซิลวาคือถ้าไม่เกรงใจนะผมว่าลูกนี้นี่มีสิทธิ์ได้ประตูด้วยนะพอมันหลุดมาอย่างเงี้ยแล้วแบร์นาร์โดซิลวามันเดียวๆเลยอะ ผมว่าน่ายิงแต่ว่าไม่ยิงอะไปเลือกจะเปิดให้โรนัลโดแต่ลองดูอีกมุมนึงนะมันอาจจะไม่มีมุมก็ได้นะครับถ้ามองในแง่ดีคือถ้ามามองมุมเนี้ยแต่ว่ามุมเมื่อกี้มันยิงได้ยังไงก็ยิงได้เอาจริงนะฮะอยู่ตรงนี้ยังไงลองยิงดูแต่ว่าไปเลือกจะเปิดแล้วเปิดแล้วติดไงพอเปิดแล้วติดโดยังอยู่ตั้งไกลนะครับเสียดายจังหวะนี้นะครับหลังจากนั้นครับโอ้โห ต้องบอกว่าโอ้โห ช็อกครับทางด้านของโปรตุเกสครับโดนยิงครับ ขึ้นนำครับเช็คมาช็อกโปรตุเกสยิงขึ้นนำ 1-0 หลังจากโดนบุกอยู่อย่างหนักนะครับสวนมาทีเดียวยิงเปรี้ยงคูเฟาจ่ายกลับมานะครับให้โปรวัตเนี่ยยิงเข้าไปครับลูกนี้โค้งๆเลยครับแบบปั่นแล้วเสียบฮุกเข้าเสาสองเรียกได้ว่าแบบสวยจริงลูกนี้ก็ต้องยอมนะยิงดีก็ต้องชมนะครับโอ้โหนี่โปรตุเกสตื่นเลยครับยิงแกหวดเต็มๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้งเพราะวัดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเล่นอยู่นะครับในสลาเวียปรากอายุ27 ปีเท่านั้นนะครับลูคัสโพรวัตนะฮะ เปี้ยงโอ้โหต้องบอกว่าตื่นยิงทีเดียวตื่นนะครับนี่ฮะหลังจากนั้นครับนำอยู่เพียงไม่กี่นาทีครับ 6-7 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสครับมาตีเสมอได้นี่หายฟื้นเขาเรียกว่าฟื้นแล้วนะครับโปรตุเกสฟื้นเกือบแย่นะครับจังหวะนี้มงเข้ามาตรงกลางกะจะให้พี่โดแต่สุดท้ายแล้วนะครับสตาเน็กผู้รักษาประตูเนี่ยไปปัดไปโดนฮาราเน็ก แล้วทำอะไรอะครับปัดมาแล้วยืนอยู่ใกล้กันขนาดนี้บอลมันก็เด้งสวนเข้าโกดีครับ โอ้โหลูกนี้ แม่ต้องบอกว่ามีโชคเล็กๆด้วยนะครับโปรตุเกสไม่ต้องยิงเองให้เขายิงให้ครับ 1-1 ครับแต่หลังจากนั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดราม่าสุดๆเกมนี้ครับโอ้โหมามันกันในช่วงท้ายครับจังหวะเปิดเข้าไปตรงนี้ครับเปิดดีครับรออะไรล่ะครับพอเปิดเสร็จแล้วโรนัลโดโถมมงครับนึกว่าเข้านี่ยกมือเตรียมเฮเตรียมเฮนะครับโอ้โหมงชนเสาชนเสาไม่พอกระเด้งกระดอนมาเข้าโจต้าโจต้ามงซ้ำเข้าไปแล้ว แต่สุดท้ายดราม่าซ้อนดราม่านะครับล้ำหน้าเฉยเลยลูกนี้โอ้ต้องบอกว่าเซ็งโคตรๆนะครับเซ็งโคตรๆนะล้ำหน้าไม่ได้ยัง 1-1 แล้วมันมีดราม่าซ้อนดราม่าและนาทีบาปนะครับสุดท้ายครับขึ้นมาเนโต้ตัวสำรองเนี่ยเปิดเข้ามาครับเปิดเข้ามาจากฝั่งซ้ายเปิดเข้ามาจากฝั่งซ้ายเสร็จบอลไปติดขาโคตรซวยบอกเลยบอลติดขาโคตรซวยแล้วเป็นทางด้านของคอนเซเซา ตัวสำรองแก้เกมกันมาแก้กันไปแก้กันมาต้องบอกสรุปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหมันเป็นเกมที่ชนิดที่ว่าดราม่าสุดๆเลยนะครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกสตอนแรกเหมือนจะแพ้มาเสมอสุดท้ายกลับกลายเป็นผู้ชนะครับทุกคนนะโอ้โหอันนี้ก็ต้องยอมจริงๆนะว่าเกมนี้มันเดือดแบบเดือดมากนะฮะโอ้โหมี3แต้ม 2-1 ขณะที่ตุรกีนำจ่าฝูง 3-1 นะครับเพราะว่าชนะลูกได้เสียดีกว่าเช็ค0จอร์เจีย0นั่นเองนะครับโอ้โหดุเดือดสุดมันไปเลยนะครับอ่ะนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเกมที่โอ้โหกระพริบตาไม่ได้เลยในช่วงท้ายนะครับมันจริงมันจริงนะครับอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ